โง่ความยายดีมาก แม่ชื่ออำพันธ์พิทักษ์วงศ์อายุ 89
ที่แม่ปวดเข่าเนี่ยเกือบ20 ปี กระดูกบางจะเป็นกระดูกพรุนอย่างนั้นเลยคือเดินแล้วมีปัญหา เวลาลุกทีเนี่ยมันลำบากมันปวดตอนกลางคืนที่นอนเนี่ยไม่ใช่นอนแล้วมันจะสบายมันทรมาน แม่เขาก็จะพูดว่าใครไม่เป็นไม่รู้ เพราะว่าเวลาปวดหรืออะไรอย่างเงี้ยอารมณ์สวิงอะบวกกับโรคประจำตัวความดันก็จะขึ้นสูงใช่ไหม180 ถึง 200คนมันก็จะเครียดเนาะ
นี่ความอยากให้เสียเงินในป้าไม่เสียดายเลย ก็ให้อย่างเดียว
BBL Wellness Center เรารักษาข้อเข่าเสื่อมโดยไม่ต้องผ่าตัด ด้วยนวัตกรรม BRT Program พร้อมด้วยโปรแกรม Super Growth PRP ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าโปรแกรม PRP ทั่วไปหลายเท่า ทำให้ฟื้นฟูข้อเข่าเสื่อมได้อย่างรวดเร็ว และยังช่วยป้องกันการกลับไปเป็นซ้ำ
อยู่มันไม่ได้ปวดมากมายทีเดียวก็ค่อยๆปวด
ค่อยๆมาคือแม่เนี่ยเขากลัวติดเตียงทีนี้มันเจ็บแม่เขาไม่ไหว เราไม่อยากให้ผ่าแม่เขาก็ไม่ผ่าก็หาว่าพอจะมีวิธีไม่ต้องผ่าตัดไหม พี่ก็ไป search อยู่จาก Facebook แล้วบังเอิญว่า BBL เนี่ยรักษาโดยไม่ต้องผ่าไม่ต้องเจ็บตัว
นี่ความอยากให้เสียเงินในป้าไม่เสียดายเลย ก็ให้อย่างเดียว
เท่าที่สังเกตดูแม่นะก็จะชอบไปเดินตามหลังบ้านเขาก็เดินได้มากขึ้น
เพราะยังไงอ่ะเดินไปเดินไปไอ้ความรู้สึกเก่ามันก็ค่อยๆให้
แม่เขาจะเดินไปได้ ไกล ไกล
เดินไปดูนาไปเดิน
เขาเดินไปดูนาดูอะไรเขาเดินไปได้ไกล
ดูไอ้นี่ก็ไปสุดซอยหกโค้งขึ้นหรอก ทางนี้ก็ไป ลงทุ่งลงก็ได้
เดินไกลขึ้นโดยที่ว่า หลังจากที่กลับมาแล้วเนี่ย ไม่ได้งอแงว่า ปวดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้งอแงอย่าง
ปั้นอย่างนี้ไม่รู้สึกเจ็บเลยนะ
มารยาทดีไหมการพูดจาการต้อนรับดีไหม
ดีมากเลยดีมากเลย ไอ้ลูกฟังยายดีมากเลย มีมารยาททุกคนเขาไม่เลอะเทอะเปอะละดีมากเลย
มีมารยาท
เพราะเราใส่ใจ ดูแลคนไข้ทุกท่านเหมือนคนในครอบครัว BBL Wellness Center เรารักษาข้อเข่าเสื่อมโดยไม่ต้องผ่าตัด